สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่รับชมช่อง YouTube รู้ทันรู้ทุกเรื่องทันข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วันนี้ทางช่องนะคะก็มีข่าวสารนะคะ มาแจ้งมาบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ เกี่ยวกับการลงทะเบียนนะคะ รับเบี้ยผู้ป่วยเอดส์นั่นเองนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาทั้งหมดนะคะ ก็อยากขอกำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยนะคะสำหรับเบี้ยผู้ป่วยเอดส์นะคะ บางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะคะ บ้านใครนะคะที่มีผู้ป่วยนะคะที่ติดเชื้อ HIV นะคะ หรือละแวกใกล้เคียงนะคะ สามารถนะคะที่จะบอกต่อให้นะคะ ให้ไปลงทะเบียนรับเบี้ยผู้ป่วยเอดส์ได้นะคะ เดือนละ 500 บาทนะคะ การลงทะเบียนผู้ป่วยเอดส์นะคะ 1 ผู้ป่วยเอดส์ที่ได้รับการรับรองและทำการวินิจฉัยจากสถานพยาบาลของรัฐนะคะ 2 มีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ ถูกทอดทิ้ง หรือขาดผู้อุปการะเลี้ยงดูนะคะ หรือไม่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้นะคะ 3 ผู้ป่วยเอดส์ที่ย้ายภูมิลำเนาต้องได้รับการถอดถอนรับเบี้ยผู้ป่วยเอดส์จากท้องถิ่นเดิมเรียบร้อยแล้วนะคะ และ 4 ลงทะเบียนได้ที่อบต.หรือเขตเทศบาลนะคะ ตามภูมิลำเนาของตนเองนะคะ เอกสารที่จะต้องเตรียมไปนะคะ ก็มี 1 ใบรับรองแพทย์ฉบับจริง ไม่เกิน 1 เดือนนะคะ 2 บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายนะคะ และ 3 ก็เป็นสมุดบัญชีธนาคารของผู้ป่วยนั่นเองนะคะ และในกรณีที่ไม่สามารถไปลงทะเบียนด้วยตนเองได้นะคะ ผู้ป่วยก็สามารถมอบอำนาจนะคะ ให้คนอื่นไปลงทะเบียนแทนได้นะคะ เอกสารก็จะมีดังนี้นะคะ 1 นะคะ บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่ได้รับมอบอำนาจ แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่มอบอำนาจนั่นเองก็คือของผู้ป่วยนะคะ อันนี้ก็จะได้เดือนละ 500 บาทนะคะ ต่อเดือนต่อคนนะคะใครที่มีผู้ป่วยอยู่ในบ้านนะคะ หรือรับทราบว่ามีผู้ป่วยอยู่ในระแวกบ้านนะคะ ในพื้นที่ในตำบลในอำเภอที่อยู่นะคะ ก็ถ้าผู้ป่วยขาดการดูแลนะคะ จากญาติจากคนใกล้ชิดนะคะ ก็ช่วยนำข่าวสารนี้นะคะ บอกให้ผู้ป่วยได้ทราบด้วยนะคะ ว่ามีการลงทะเบียนนะคะ เพื่อที่จะได้รับเงินเบี้ยผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วยเอดส์นี้นะคะ ให้ไปลงทะเบียนได้ที่นะคะ อบต.หรือเทศบาลนั่นเองนะคะ ถ้าผู้ป่วยที่ไม่ได้ติดเตียงนะคะ ยังสามารถที่จะไปเองได้นะคะ อย่างน้อยก็ยังได้มีเบี้ยตรงนี้นะคะ เดือนละ 500 เพื่อที่จะได้เลี้ยงชีพตนเองนะคะ ก็ฝากบอกต่อฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็มีข่าวสารมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ